One, two, three.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูกล้วยตายพายนะครับ นี่นะครับคือมันของแองไว้แล้วนะครับ ดูยอดมันใบมันไหม้หมดนะครับ เราจะมาขุดดูว่าสาเหตุมันเป็นมาจากอะไรนะครับ กล้วยน้ำว้าทุกกอนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้นนะครับ ตามริมบ่อริมอะไรนู่นนะครับ แพนไปดูที่ริมบ่อนะครับ ใบเหลืองหมดนะครับ ที่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่เป็นกล้วยน้ำว้าคือ จะเป็นใบเหลืองแล้วตายหมดนะครับ นี่ผมจะมาขุดดูว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะ มันงามๆแล้วมันก็ตายนะ ที่แน่ๆมีขี้กระเดียนด้วยนะครับนี่แถวบ้านเรียกขี้กระเดียนนะครับ ต้องโยนใส่ตากล้องนะครับ ไม่ว่าจะปลูกดินเหนียวหรือดินทรายเป็นเหมือนกันหมด รากมันก็มีนะ บางคนก็ว่าหนอนกินหนอนกอ มันจะหนอนอะไรทุกกอผมก็แปลกใจ เห็นอย่างนี้ มันงามอย่างนี้พอมันโตขึ้นมันก็จะเป็นนะ กอนี้เนี่ย เป็นหมด โอ๊ย แล้วแล้วอุปสรรคก็มานะครับทุกคน มันสองแองไว้ที่เรียบร้อยนะครับจอบครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเครื่องมือก่อนนะครับ โคนมานะครับ มาชำแหละดูว่ามันมีอะไร เขาบอกว่ามันจะมีหนอนกินโคนกินรากมันนะครับ
เขาอะใคร
เขา เขาที่มัน ที่มันเราไม่รู้จัก เดินไปหยิบมีดมาให้หน่อยในกล่อง เดินไม่ได้เดินไปได้ เดินได้ครับไม่เป็นไร
ไหนอะ
ไม่เอาไปเหรอกล่องที่มีทอดมีดเนี่ย
แม่เขาไปตัดตะไคร้อยู่ อันอันของพี่ที่พี่เอามาใช้อยู่ไหน อันนั้นว่าเอาเพิ่งเอาลงมาจากบนนู้นเมื่อวาน
นั่นน่ะเห็นแต่ด้ามมันน่ะมันใช่ไหมน่ะ ไม่มีเหรอ
มันมีอันสั้นกับอันยาวนะ
อันสั้นเจอลงมาแล้วดูนะ ทำไมมีดมันถึงไม่คมครับ มีดไม่คมหรือผมไม่มีแรงครับ
สามหน่อนั้นยังไม่เอามาปลูกเลย ปลูกตรงไหนได้
ให้มันเกิดตรงนั้นแหละ
ฮะ
ไหนวะ เป็นอะไรวะ
ว่า เมื่อวานเหมือนว่าคมวันนี้ทำไมมันถึงทื่อวะ ก็มันไม่เหมือนกันเนอะ
ก็สั้นกับยาว
เอ้า ว่าเมื่อวานมันคมวันนี้ทำไมมันถึงทื่อ
มีอันไหนคมสักอันหรอก
ไหนอะหนอนกอ
เฮ้ยมันมองไม่เห็นหรอกนนกอ
แหม มันมีวิชายุทธหายตัวได้อะ
มันมันเป็นเหมือนไส้เดือนฝอยเล็กๆอย่างนั้นอ่ะ
ไหนมันกินตรงไหน แล้วมันกินตรงไหนล่ะ นี่เหรอ
เออมันมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะ
เฮ้ย จริงเหรอวะ เนี่ย
มีตัววะ
มันเป็นแผลไง
เป็นแผลตรงใจกลาง
มันพอมันกินตรงนี้ไปมันก็ไปตรงนู้นแล้วมันไม่อยู่หรอกมันไปลามไปลามไป ก็สมัยก่อนก็เราก็
นี่เหรอมันจะเจาะกินข้างๆแบบนี้เหรอ
สมัยก่อนเราขายตั้งกล้วยขายกล้วยปีเท่าไหร่ <laughs> กล้วยหวีสองสามบาทมีเป็นร้อยหวีได้ตังค์มานิด เห็นพ่อเคยไปแหวกดูดูแล้วก็ฟันดู เขาบอกมันเป็นตัวนิดๆเลยนะนิดมองถ้าเห็นเท่าเท่าเส้นได้อย่างนั้นเนี่ย เขาว่า เส้นได้เย็บผ้า
อยู่ตรงไหน
มันก็อยู่ในโคลนนี่แหละในโคลนที่มีดินนี่แหละ มัน
นี่มันกินตามนี้เหรอ
เออมันกินแล้วเรามองมันไม่เห็นหรอกเนี่ยมันอยู่ตาม
อ๋อมันกินหัวมันนี่เหรอ
กินข้างๆพันเนี่ย ไอ้พวกเนี่ย
นี่เหรอ
พอมันกินต้นนี้นั่นแล้วมันก็ย้ายไปต้นอื่นกินต้นนี้นั่นมันก็ย้ายไป ย้ายเรื่อยไป
มันก็อยู่ในกอเดียวกัน
นี่เหรอ
ก็ย้ายมันเรื่อยไปนะ
แสดงว่ามันมีทุกกอเนี่ยมันเริ่มเป็นหมดแล้วเนี่ย
นี่เหรอ
แล้วมียาดูดซึมไม่ใช่ลาดไม่ได้เหรอ
โอ้ยลาดไปทีแล้วครับมาคราวก่อนน่ะ
เออ
หมดไปซองหนึ่งอะกอเดียวเนี่ย
ดูดิ จากต้นงามๆ พอต้นจะตายเพิ่งจะออกปีเห็นปะ
เออ
แล้วเนี่ยพอมาเนี่ยพอต้นตายมาออกปี
ก็เพิ่งจะครบกำหนดของมันน่ะ
มันก็ไม่เลี้ยงลูกไม่ได้
มันเพิ่งครบกำหนดของมันนะกำหนดที่มันจะออกเครือ เนี่ยเนี่ยมากอนี่แหละ
นู่นน่ะ อีต้นนู้นที่งามๆเริ่มสตันไปแล้วน่ะ
ก็ตคนนั้นบอกว่าทางเขาเป็นน่ะ ถ้ามันเป็นไปตรงไหนมันจะลามกอใกล้กับมันแต่ถ้าไอ้ต้นแถบไหนที่ไม่เป็นมันก็ไม่เป็น เนี่ยเนี่ยเป็นย้ายไปย้ายมาหมดเลย
อืม
ถ้ามันไม่มีอะไรนั่นน่ะ มันจะเป็นได้ไงมันต้องมีอะไรนั่นมัน
ไม่เอาไปให้ปลา ปลาไม่มีอะไรกิน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันสูบขึ้นมาเหมือนเดิม
เนี่ยแถวเนี่ยเนี่ย
สูบน้ำอ่ะเหรอ
กอเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลูกได้เนี่ยคือปลูกได้ต้น
พี่ว่า มันเป็นเพราะคราวก่อนที่พี่เอาไปโยนลงบ่อ
ก็ปลูกแล้วมันก็มาเป็นดิ
นะ
ปลูกแล้วมันก็มาเป็นอีกอะดิ
ปลูกทุเรียนลงทุเรียนในต้นแถว ไม่งั้นก็เอาเงาะแงะอะไรมาลงแทนไป วันแม่มออกแล้วหาเงาะมาลงก็ได้
สรุปแล้วก็ จะเป็นแบบนี้นะ มันจะมี มีรูรูมันจะเป็นทาง เป็นทางที่ หนอนวิ่งนะ แต่ตัวมันไม่เห็นหรอก
มันคงถอยปล่อยไปแล้วเจาะแล้วมันก็ถอยไปเจาะถอยไป
มันเหมือนกับ
เพราะต้นนี้มันตายแล้วไง
เนี่ยปลูกให้เป็นแถวกับขนุนต้นเนี่ยมาเนี่ยปลูกได้
เอานะ
อือฮึ
ปลูก